เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนผมไปเข้าค่ายลูกเสือที่อีสานครับ ตอนกลางคืน อาจารย์แกก็เล่าเรื่องผีปอบให้ฟัง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอตกดึกได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวนมาจากท้ายหมู่บ้าน มันเป็นเสียงที่น่าขนลุกมาก หอนแบบไม่มีหยุด วันต่อมาชาวบ้านเริ่มล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการเหมือนคนอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ชาวบ้านเชื่อกันว่าโดนปอบเล่นงาน หมอผีก็มาทำพิธี แต่ก็เหมือนจะไม่เป็นผล คืนนั้นเอง ขณะที่ผมนอนอยู่ในเต็นท์ได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู อยากกินตับ อยากกินไส้ ผมขนลุกซู่ รีบคว้าไฟฉายส่องไปรอบๆ แต่ไม่เจอใครเลย รุ่งเช้า อาจารย์ประกาศว่าต้องยกเลิกค่าย เพราะสถานการณ์เริ่มไม่ดี ผมรีบเก็บของแทบไม่ทัน ตอนขึ้นรถ อาจารย์คนเดิมกระซิบกับผมว่า ระวังตัวนะหนุ่ม ปอบมันเลือกเหยื่อแล้ว ผมไม่รู้ว่าอาจารย์พูดจริงหรือเปล่า แต่ตั้งแต่วันนั้น ผมก็ไม่กล้าไปอีสานอีกเลย เรื่องผีปอบไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คุณคิด